แต่หลายคนตีข่าวไปบอกว่าแฟนใหม่เบสคำสิงห์แล้วค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะยังหนูยังไม่รีบ คือตอนนี้คือเน้นมีพี่ชาย
เอาดามใจไหมคะ ดามใจ
ก็ดีนะคะ มีคนให้กำลังใจ
อ้า วตอนนี้เป็นพี่ชายจะกลายเป็นแฟนไหมคะอนาคต
โห ไม่ได้ตอบดารานะทุกคน แต่เราไม่สามารถรู้ได้
อ๋อเขาอะไรระบุว่าอะไรเป็นคนรู้ใจคนพิเศษหรือ
พี่ชายเป็นพี่ชาย
พี่ชายคนสนิท
พี่ชาย
คนเพิ่มคนสนิทไง
พี่ชาย
เออ
พี่ชาย
แล้วสนิทไหมจริงๆ
น่ะ
<laughs> ขอ
สนิทสนิทค่ะ
เรียกได้ว่าตั้งแต่โสดก็ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ไม่หยุดเลยจริงๆค่ะสำหรับนางเอกยูทูบเบอร์สวยรวยเก่งน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์อย่างล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งถูกจับตามองความสัมพันธ์กับหนุ่มบาส
มีดีกรีเป็นถึง CEO ปั๊มน้ำมัน และทายาทเจ้าของสุขภัณฑ์ ล่าสุดน้องเบสก็ได้มาเปิดใจ เผยสถานะ เคลียร์ชัดๆจากปากว่าเป็นพี่ชาย ตนไม่รีบมีรักครั้งใหม่ รู้จักกันมา1 ปีแล้วเขาน่ารัก เวลาตนมีกระแสดราม่าอะไร ก็จะมีพี่คนนี้คอยอยู่เคียงข้างตลอด ไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไร ต้องดูกันอีกนานค่ะจากประสบการณ์เจอกับตัวรู้สึกว่าความรักต้องใช้เวลาจริงๆ ไม่ได้เล่นตัวแต่ต้องใช้เวลา ไม่อยากเปิดตัวแล้วเลิกอีก เจอเหตุการณ์ซ้ำๆ โดยงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมในการตอบคำถามของน้องเบสมากมายค่ะ อาทิเช่น นี่ไงประสบการณ์มันจะสอนเราเองเบสดูโตขึ้นจริง น่ารักจังสถานะพี่ชายจะอยู่นานอยู่เป็นความสดใสน่ารักเคียงข้างกันตลอดไป ดูโตขึ้นมาก ตอบคำถามดีมากๆเลยค่ะคลิปนี้ต้องขอสุขสันต์วันเกิดน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ค่ะ
และ
ซึ่งในวันที่ 27 พฤษภาคม เป็นวันเกิดของน้องเบสอายุครบ 24 ปี แฟนคลับและคนบันเทิง ต่างก็เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับน้องเบสอย่างมากมายค่ะ โดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องเบสก็ได้เผยความประทับใจขวัญที่แฟนๆมอบให้อย่างมากมายล้นหลามทั้งช่อเงินจำนวนมากของแบรนด์เนมอีกมากมายหลายอย่างค่ะ
กับของ และ
โดยน้องเบสได้เขียนความในใจเอาไว้ว่า ขอบคุณชาวด้อมเบสคำสิง Family ขอบคุณมากๆนะคะ สวยมากๆหนูตกใจเลย
หนู
ตอนออกจากฮอมาเห็น ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะคะ ขอบคุณแม่ๆที่นั่งทำช่อเงินให้หนู ยิ่งใหญ่มากๆ ขอบคุณโปรเจกต์ต่างๆ
ขอบคุณ
โอ๊ตที่ประสานงานให้ทุกอย่างรักพี่จี้ เดี๋ยวจะมาทยอยขอบคุณอีกโพสต์ต่อๆไปนะคะ ทางช่อง DN2Party ก็ขอร่วมอวยพรสุขสันต์วันเกิดน้องเบส ขอให้มีความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ร่ำรวยการงานปังๆ ดังๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
อะไรสุดท้ายก็เจอคำตอบคือรักเธอ ยังชัดไม่พอใช่ไหมที่ฉันได้ทำไปทุกอย่างยิ่งรักก็ยิ่งห่างเหมือนว่าเธอไม่เคยรู้เลยยังชัดไม่พออีกหรือที่เธอยังทำเป็นใช่ ไหม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ